โหเฮีย ไหลกระตุกโคตร ไหลแรกโคตรทุกท่านอาจจะขัดใจนิดนึงนะผมขออภัยจริงๆ ขออภัยจริงๆนะครับ โอเคไปSK โดนไปแล้วนะครับตอนนี้ SK โดนไปแล้ว โอเคครับผม SK โดนไปแล้ว1จังหวะนะครับแล้วตอนนี้ก็อองลีนะครับ อองลีเด็กดอยนะครับผมได้ทำการมาเริ่มปั่นเครื่องแรกนะครับเป็นยังไงครับเจอฆาตกรหรือไม่ครับเจอครับผมเดินผ่านไปทางด้านนู้นนะครับทางด้านของรถแมคโครนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับทางเด็กดอยอองลีนะครับผมได้วิ่งออกมาหาเครื่องหนึ่งที่อยู่ทางด้านของบ้านฟ้าเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เด็กดอยล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมล่วงไป1 AA นะครับ จากที่ผมมองผ่านแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมว่ามันเล่นน่าจะเป็นสปิริตตัวเดิมนะครับถ้าเกิดผมมองไม่ผิด นะฮะ โอเคก็ไปก็รอดูว่าเขาจะ ถ้าเกิดเขาเล่นแพ้เนี่ยคือผมจะไม่โทษพวกเขาเลยนะถ้าเขาเล่นแพ้เนี่ยถ้าเขาแพ้เนี่ยผมจะโทษตัวเองอย่างเดียวนะเพราะว่าถือว่าผมพลาดที่ผมเก็บได้แค่2คน นะครับ ถ้าเกิดผมเลือกที่ผมจะโมลิคนนั้นนะคนที่เขานอนอยู่ตรงบ้านฟ้าเนี่ยผมว่าเพราะผมเก็บ3ได้ ตามความรู้สึกนะก็คือผมพอผมโมลิเขาเสร็จปุ๊บผมก็จะไปไล่ตีคนหนึ่งแล้วผมก็จะเก็บ3ตามความรู้สึกแล้วผมคิดว่าอย่างน้อยจะได้3ตัวนะครับถ้าเกิดผมโมลิเขาได้โมลิคนที่อยู่ในบ้านฟ้านะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมเรื่องนี้นิดนึง นะครับถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยผมจะไม่โทษเขาเลยเพราะว่าผมเป็นคนพลาดเองนะครับเพราะว่าผมได้เริ่มเล่นฆาตกรก่อนแล้วผมเป็นคนพลาดเอง นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับเรื่องคลิปวิดีโอที่มันอาจจะมีความกระตุกบ้างเล็กน้อยถึง ปานกลางหรือมากกว่านั้น นะครับเนื่องจากเป็นการไลฟ์ผ่าน Discord แล้วก็ไลฟ์มาให้ผมดูอีกทีนะครับเลยอาจจะมีการกระตุกและที่สำคัญคืออันนี้ผมไม่ได้เป็นคนเล่นเองนะครับตามนั้นครับผม โอเคครับลินมาแล้วครับผม โอเคครับลินได้ทำการกระทืบเครื่องมาแล้วนะครับดูครับผมว่าเป็นอย่างไรบ้างเสร็จไปแล้ว1เครื่องนะครับ SK จะรอดหรือไม่ครับผมว่าน่าจะต้องมีการเข้าไปช่วยแล้วครับ ไม่ได้ครับปั่นต่อไม่ได้ครับผม ลินกลับมานะครับ ลินก็คุณโฟนนะครับผมเรียบร้อยครับ SK หลุดออกมาได้แล้วครับผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่เฟส2หรือเปล่าเฟส2หรือเพิ่งจะเฟสแรกนะครับเมื่อกี้มองไม่ทันจริงๆนะครับ เนาะ ถ้าเข้าเฟส2จริงๆก็ถ้าเกิดยังเฟสแรกอยู่ก็ถือว่าดีงามนะครับเพราะว่าลินเอาโมลิเหลืองมาเนาะถ้าโมลิเหลืองเขาก็จะเก็บได้แค่คนสุดท้ายในเกม นะครับ ก็ตามนั้นครับผมโอเคครับก็ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะดึงดันความสนใจกันอยู่ที่ฝั่งนู้นนะครับผม ลินผมว่าลินน่าจะตามใครสักคนอยู่ทางด้านนู้นนะครับโอเคครับผม ตอนนี้เสร็จไปแล้ว2เครื่องนะครับ เสียงอาจจะมี delay บ้างเลยก็ต้องยอมรับตรงนี้นิดนึงว่ามันเป็นการไลฟ์ Discord นะครับมันอาจจะไม่ดี แต่ก็ไม่ได้แย่ แค่เสียงมันจะ delay แค่นั้นนะครับต้องขออภัยจริงๆใครที่ดูแล้วขัดใจต้องขอโทษนี้จริงๆเนาะ มันจะมีพอดีก็แค่ฆาตกรตอนที่ผมเล่นเพราะว่าผมเป็นคนเล่นเองผม live stream จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงไฮไลท์เนาะใครที่มาดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ เนาะก็สังเกตได้เลยผมจะไม่เล่นมุกอะไรเท่าไหร่นะเพราะค่อนข้างจะแบบ นะมันคือการแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นเพื่อหวังแชมป์อยู่แล้วเพราะผมคิดว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่2ผมจากทัวร์แรกเมื่อปีก่อนนะครับแล้วผมก็ห่างหายไปจากวงการ Dead by Daylight นะครับทัวร์นี้ผมหวังแค่มาเพื่อเรียกว่ามาเพื่อเก็บประสบการณ์นะครับเพราะผมคาดว่าโอกาสที่เราจะได้แชมป์น้อยอยู่แล้วเนื่องจากผมเพิ่งจะกลับมาเล่นได้ประมาณสัปดาห์ หนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ถือว่าไวมากเลยนะครับ ถือว่าไวมากนะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนจะใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันครับผมตอนนี้ปั่นได้ประมาณ 70% แล้วครับ โอเคครับผม ก็ต้องรอดูเพื่อนอีกคนครับว่าจะมีใครคนหรือเปล่าที่กำลังนั่งปั่นอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ลินน่าจะไปตามใครสักคนแล้วแหละนะผมว่าลินน่าต้องได้เจอใครสักคนแล้วแหละนะครับจากการคาดการณ์ของผม นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมมองผ่านจากมุมกล้องของ เด็กดอยนะครับผมมองผ่านกล้องของเด็กดอยนะผมเลยอาจจะไม่รู้ของคนอื่นเนาะตอนนี้โดนไปแล้วครับ1คน โม่โดนไปนะครับผมเดเซิร์ตโดนนะฮะ โม่เดเซิร์ตโดนไปนะครับผมเรียกว่าเป็นคนที่จุกเป็น the แบกเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นคนที่จุก เรียกได้ว่าเป็น top rank ของทีมแล้วกันเป็นคนที่จุกดีอันดับต้นๆของทีมแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเป็นอองลีครับกล้องที่อยู่ด้านนี้ของผมเนาะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเก่งในระดับ top rank ของทีม กันในระดับของการจุกนะครับก็จะเป็น2คนนี้นะครับส่วนอีก2คนก็คือ SK กับ SK กับซินนะครับซินก็คือบูลลี่คุงนะครับส่วน SK ก็คืออ้ำนะครับผม ก่อนนี้ก็เป็นตี้ประจำผมอยู่แล้วนะครับหลายๆคนที่ดู live stream ผมประจำก็จะดู นะครับ โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้โดนไป1ทีนะครับโอเคครับ ผมว่าฆาตกรน่าจะมาในไม่ช้านี้นะผม ว่าฆาตกรนะอาจจะมานะครับ นี่ครับฆาตกรมาแล้ว นะครับ จังหวะนี้ผมว่าต้องให้บูลลี่คุงคอยบล็อกทางให้เลยครับบล็อกไม่ได้ครับผม บูลลี่คุงต้องหนีนะครับจังหวะนี้ถ้าเกิดไม่หนีผมว่าบูลลี่คุงน่าจะตามไปเป็นรายต่อไปนะครับ ตอนนี้คือเดเซิร์ตน่าจะกำลังแยกไปหาเครื่องปั่นไฟนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่แยกปั่นไฟเนี่ยความบรรลัยจะมาเยือนทีมแน่นอนครับเพราะเนื่องจากว่าตาที่แล้วผมเก็บไปได้แค่2คนเท่านั้นนะครับ ผมเก็บไปได้แค่จำนวน2คนเท่านั้นเนาะ มันก็เลยอาจจะเป็นการเสียเปรียบนิดนึงเนาะ ก็จากการคาดเดาก็นั่นเลยครับตามนั้นเลยครับผมก็คือส่งให้ เรียกว่าใครเอ่ยก็คือเดเซิร์ตนะครับโมเดเซิร์ตก็ไปปั่นไฟนะครับตอนนี้เหมือนจะปั่นไฟรวมอยู่กับบุรีคุงนะครับ ให้ทางของอองลีนะครับอองลี ยื้อเวลาเสาไว้ก่อนนะครับผม ผมคาดว่าเขาน่าจะมาช่วยกันตอนระยะเวลาใกล้ๆเฟส2หรือตอนถึงเฟส2ไปแล้วนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ปล่อยตายหรอกครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าปล่อยตายเนี่ยความเสี่ยงที่จะชนะและแพ้มันค่อนข้างจะต่ำ นะครับ ความเสี่ยงมันค่อนข้างจะต่ำไม่ใช่ความเสี่ยงมันค่อนข้างจะสูงพูดผิดขออภัยนะครับเรียบร้อยครับนอนไปอีก1ลายนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยครับนอน3เลยนะครับผม นอน3นอน4นะครับถ้าเกิดผมบอกเลยว่าถ้าเกิดตาเรียบร้อยครับผมไม่แน่ใจนะว่าในทีมเนี่ยมีใครเอาดิ้นหลุดออกจากเสาเองมาหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีใครดิ้นออกหลุดออกจากเสาเองก็จะอาจจะรอดมา1คนแต่ถ้ารอด1คนก็เรียบร้อยครับก็ถือว่าเป็นอันแพ้ไปเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่า เกมนี้เขาวัดกันที่สกอร์ค่าด้วยนะครับ เนาะวัดกันที่สกอร์ค่าด้วยนะครับเรียบร้อยครับตายไปอีก1ครับผม ตอนนี้ก็คือความหวังของทีมไม่รู้จะเรียกว่าใครดีเลยครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เรียกได้ว่านอนพร้อมกัน2คนเลย นะครับ ก็น่าจะตายกันไปตามระเบียบแหละครับจากการคาดเดาของผมเนาะ ก็ตอนนี้ก็เหลือ โอเคครับตอนนี้อองลีก็น่าจะกดเข้าไปเป็น spectator เนาะ ไปไหมเอ่ย ก็น่าจะรอดูแต้มก่อนนะครับแต้ม 8,000 นะครับ ไปครับผมกดเข้าไปดู spectator นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับผมตายไปอีก1รายนะครับ ฆาตกรในตานี้เก็บไปเป็นจำนวน4คนนั่นเองครับผม